ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนะ
อุ้ยโอ
กูลอยไอ้ที่เกือบตาย
้ นิดเดียวเลยพี่ชายเออ
อะไรกูยังไม่ได้ยิงเลย
Stay awake, I wish on someone else. Girl, how I love you, I can't love myself. Stay awake, I wish on someone else.
Once upon a time, I did love myself. Coming to mind, how could I love someone else? Gotta get to what's mine to coincide the essence. Otherwise, this time, but no, no presence. I'm the king and I know it to the depth of myself. Spend everything to find women. Find when it comes to the shell. Psychotic cold, so glorified, it actually sells. Like it's hot with women with a lack of mental health. Nah, to speak about a broken heart, but that's a heart into my part.
เว็บ Respect Shop นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มของรางวัลเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกก็ไปที่เติมเงินเลยนะครับ ผมจะเติมผ่าน True Wallet นะครับ ให้เราโอนเข้าที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็นำเลขอ้างอิงมากรอกนะครับ เมื่อเราโอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นำเอาเลขอ้างอิงมากรอกได้เลยนะครับ แล้วก็รอประมาณ 1 นาทีนะครับ หลังจากที่เงินเข้านะครับ เราก็มาสุ่มที่ตู้สล็อตเลยนะครับ ลุยรอบแรกไป มาได้บัตรอะไรนะ มา 1,500รอบแรก 1,500ฟุกปะวะ ไปดูรอบที่สองดิ จะได้เหมือนกันไหม มา รอบนี้ไม่ได้ปะสุ่มกันยาวๆเลย เมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดที่ดูของรางวัลได้เลยนะครับ นี่เราก็ได้ 1,500 750 แล้วก็ 75 แล้วก็ 75 แล้วก็ 30 นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะก๊อปไปเติมให้ดู วาง แล้วก็เติมเลย โอ้โห 3,000 กว่าเพชร โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ